ต่อไปเราจะมาลอง ตัว Panigale V4S นะครับ อันนี้ก็คือตัวแบบสุดละ เห็นว่าวิ่งเล็ดนี่ โคตรสวยอ่ะ นี่ ดูกัน เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ กับ V4S โฉมใหม่ปี 2025 ที่เปลี่ยนแปลง เกือบทั้งหมด คือหน้าเปลี่ยนด้วยนะฮะ เราไปดูกันว่าการขับขี่ handling เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะ โอเค ไปดู ก็เจ้าตัว V4 นะ ถ้าความสูงอ่ะ มันจะสูงกว่า V2 อยู่แล้ว ชึบ ดูความสูงกัน เนี่ย ความสูงผมสองขาต้องบัลเล่นะครับ ดูต้องบัลเล่ แต่ถ้าสไลด์ก้นได้เต็มเท้าเนาะ แต่ถ้าสองข้างคือบัลเล่นะครับ แล้วก็ ปัญหาของ V4 คือขาตั้ง ขาตั้งเป็นอะไรที่หายากแล้วก็ นี่ยากมาก เตะโคตรยากเลย ไม่ถึงอะ <laughs> โคตรยากเลยเตะ โอเคครับ เมื่อกี้ก็เตะขาตั้งไม่เจอ เหมือนกับล็อกรอบไว้นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าเกียร์ เดี๋ยวเราเข้าไป กับเครื่อง V4 โอ้ท่ามันก็จะแบบหมอบกว่า V2 เยอะเลยนะครับ หมอบมาก คือ ใช้ใน ชีวิตประจำวันเนี่ย ร้อง ผมบอกเลย ร้องเลยล่ะ แต่ถ้าขี่ในสนามเนี่ย ผมว่าโอเคนะ ต้องสนามช้างนะ เพราะว่า เลี้ยวอะไรมัน ค่อนข้างแบบ ต้องใช้ความเร็วอะ ดูดิโคตรแรงเลย ผมแค่เปิดคันเร่งนิดเดียวไปเลยอะ ลองดูเทโค้ง โค้งก็มันรถของสปอร์ต สปอร์ตอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีคำบรรยายใดๆเลย เพราะว่า มันคือดีอ่ะ สุดอ่ะ ของสปอร์ตอ่ะ สมกับ แชมป์โลกอะฮะ ยิ่งตัวใหม่เนี่ย มันดีไซน์ใหม่ น้ำหนักใหม่ เบากว่าเดิม รู้สึกเมื่อยคอ รู้สึกเริ่มเมื่อยคอแล้ว คือรถมันออกแบบมาสำหรับ สนามอะ แต่ถ้าขี่ความเร็วต่ำไปนะ ไม่ไหวอะ ผมว่า เหนื่อย โอเคครับ ขี่ไป <laughs> เมื่อยคอ แต่ก็ โอเคครับ คันนี้ V4 โอเค เราไปขี่กันมาแล้วนะครับ กับ ตัว Panigale V4S คือแบบถ้าขี่ระยะสั้นเนี่ย เมื่อย เมื่อยคอมากเลย ฮะ เนี่ย ไปมาแล้วครับ แต่ว่าถือว่าเป็นรถดีนะ แต่มีปัญหาขาตั้งตลอด หายาก โอเค เดี๋ยวผมไปลองรถคันไหนต่อ เดี๋ยวไปดูกันอีกที เดี๋ยวผมไปพักก่อน